คนที่อยู่ตรงหน้าเดินไปอย่างประหลาดใจ แต่พวกเขาไม่รู้ว่าเมื่อพวกเขาเดินข้ามกองฟางได้มีบางอย่างยืนขึ้น พวกเขาคือคนของเผ่าเอซอกที่อาศัยอยู่ที่นี่ พอคนพวกนั้นผ่านไป เขาก็เอาเปลือกหอยออกมาเป่า คนอื่นๆในเผ่าจึงออกมาจากที่ซ่อน มีคนหลบในใต้ต้นไม้ มีคนหลบในพุ่มไม้ จากนั้นหัวหน้าเผ่าจึงประกาศว่าปลอดภัยแล้ว ทุกคนจึงเริ่มต้นใช้ชีวิตปกติ มีคนตั้งเต็นท์ มีคนจุดไฟ เอาอาหารที่เตรียมไว้ออกมา หัวหน้าเผ่าเอาหนังสือที่สืบทอดมาหลายรุ่นออกมา หลังจากดูแล้ว เขาเห็นในหนังสือว่ามีคนใส่เขากวาง แต่ข้างหลังนั้นมีหมาป่า แล้วคนที่เพิ่งผ่านไปเมื่อกี้เหมือนกับในหนังสือมาก เขารู้สึกว่ามีอะไรแปลกๆ นี่คือคำเตือนของเผ่าที่กำลังจะเจอเคราะห์ แต่คนในเผ่ากำลังยุ่ง พวกเด็กๆก็ออกไปเล่น มองดูต้นไม้ที่เต็มไปด้วยผลไม้น่ากิน พวกเด็กๆก็รีบหยิบมากิน พวกเขาชอบผลไม้พวกนี้มาก ทั้งกินทั้งแบ่งกัน ทุกคนกำลังมีความสุขอยู่ที่นี่ แต่จู่ๆเด็กชายก็เห็นมีรอยอะไรบางอย่าง มองดูใกล้ๆ มันคือรอยเท้าของหมาป่า พูดจบก็มีหมาป่าปรากฏตัวอยู่บนหน้าผาที่ด้านหลังของเบลเธอรีบเรียกทุกคนกลับมา โชคดีที่หมาป่ายังไม่เห็นพวกเขา เมื่อกลับถึงที่พักเธอต้องการที่จะเล่าให้หัวหน้าเผ่าฟัง แต่บังเอิญได้ยินหัวหน้าเผ่าพูดกับท้องฟ้า จะมีเคราะห์ร้ายเกิดขึ้น ตกดึกเบลมองเห็นอุกกาบาตตก
果然看到一颗流星从头
เพราะสงสัยเธอจึงไปที่ที่มันตก ที่นี่มีการเผาไหม้ แล้วยังมีคนนอนอยู่ตรงกลาง ในเวลาเดียวกัน ที่อาณาจักรยุคกลางของมนุษยชาติก็มีเรื่องประหลาดเกิดขึ้น ผู้หญิงที่เปิดประตูคนนี้คือหมอ เกษตรกรคนนี้มาหาเธอ ให้เธอดูอาการวัวของเขา แม่วัวที่ดูผอมแห้ง แต่ท้องของมันใหญ่ผิดปกติ แล้วในตอนนี้ทหารลาดตระเวนของเผ่าคูผ่านมา เขาจึงมาตรวจดูนมวัว แต่ข้างในเป็นของเหลวสีดำที่แปลกประหลาด เขาถามเจ้าของวัวว่าพามันไปกินหญ้าที่ไหนมา เมื่อเขาบอกชื่อสถานที่คือโฮเดน ผู้ลาดตระเวนก็มีท่าทีประหลาด เขาตัดสินใจไปที่นั่นพร้อมหมอ เมื่อพวกเขาออกเดินทาง ลูกชายของหญิงไม่วิ่งไปที่ยุ้งฉางที่ปิดไว้ พวกเขาเจอดาบที่นี่ ที่ด้ามจับมีสัญลักษณ์ประหลาด
的印记。
ในที่สุดหญิงไม้และทหารลาดตระเวนก็มาถึงโฮเดน แต่หมู่บ้านที่นี่ได้ถูกเผา เปลวไฟที่ร้อยระอุได้เผาไหม้ทุกที่ เข้าไปในบ้านที่ถูกเผาไหม้พวกเขาจึงเห็นว่าที่นี่มีถ้ำประหลาด เมื่อลองโยนไฟลงไป เขารู้สึกว่าสิ่งนี้ถูกสร้างขึ้นจากสิ่งมีชีวิตที่น่ากลัว เขาบอกให้หญิงไม่รีบไปแจ้งข่าว เพื่อให้ทุกคนรู้แล้วระวังตัว ส่วนตัวเองจะเข้าไปเพื่อตรวจดูละเอียด แล้วก็เข้าไปข้างในเพื่อตามหาร่องรอย
精灵在狭小的地道中开始寻
ไม่นานเขาก็พบร่องรอยของสัตว์ประหลาด ในตอนนั้นที่ปากถ้ำก็มีสัตว์ประหลาดกำลังมุ่งมาทางนี้ เขาจึงรีบเข้าไปข้างในถ้ำ ทางเดินก็ยิ่งเล็กลง เขาพยายามคลานเข้าไป เพื่อที่จะออกจากถ้ำนี้ได้ เขาตกลงไปในบ่อน้ำแล้วว่ายขึ้นฝั่ง หยิบอาวุธออกมา ขนหนาวลุกเมื่อเห็นมีบางอย่างขึ้นมาจากพื้นน้ำ เขารู้สึกว่าสัตว์ประหลาดอยู่ใต้น้ำ ฟองน้ำมากขึ้นเรื่อยๆ เขาเริ่มเครียดมากขึ้น จึงไม่ได้ระวังสิ่งที่อยู่ข้างหลัง เด็กชายในหมู่บ้านถีบไปที่พื้นบ้านเรื่อยๆ เขาคิดว่าที่พื้นบ้านมีหนูตัวใหญ่ พื้นบ้านจึงมีรอยเพราะถูกถีบ เขาเข้าไปใกล้เพื่อหาร่องรอยของหนู ใครจะคิดว่าในรูจะปรากฏมีดวงตาประหลาด
眼睛。
จากนั้นหญิงม่ายที่มาจากโฮเดนก็มาถึงบ้าน รู้ว่าสัตว์ประหลาดกำลังจะโจมตีที่นี่ เธอจึงจะพาลูกหนีไป ที่สิ่งที่อยู่ตรงหน้าทำให้เธอรู้สึกกลัว เธอมองไปที่รูถ้ำแล้วร้องเรียกลูกชาย รู้ว่าสัตว์ประหลาดมาถึงที่นี่แล้ว เธอคิดว่าลูกชายถูกสัตว์ประหลาดจับตัวไป แต่ไม่ทันสังเกตว่าเดวิดออกมาตู้เสื้อผ้า ยังไม่ทันได้ตอบอะไร ใต้ดินก็มีเสียงสัตว์ประหลาดกำลังเคลื่อนตัว หญิงไม่รีบซ่อนตัว มองจากรอยแตกเธอสามารถมองเห็นการเคลื่อนไหวของมัน รู้สึกกลัวจนพูดไม่ออก สัตว์ประหลาดที่น่ากลัวพร้อมฟันชี้ใหญ่ แล้วใส่หน้ากาก แต่ยังไม่ทันเห็นละเอียดมันก็หายไป ยังไม่ถึง1วิ สัตว์ประหลาดก็โมโห มันถอดหน้ากากเตรียมจู่โจม เดวิดหญิงไม่เห็นแบบนั้นจึงรีบแทงไปที่มัน ไม่รอให้มันฟื้นตัว ก็มีเชือกหล่นจากข้างบน เดวิดต้องการใช้เชือกมัดมันไว้ แต่เล็บที่แหลมคมของมันทำให้เชือกขาด มองเห็นลูกชายใกล้จะถูกจับ หญิงไม่หยิบดาบมาฟันลงทีเดียว จากนั้นจับหัวของสัตว์ประหลาด
拿着。
เธอเตือนให้ทุกคนรีบหนีไป เพราะไม่รู้ว่ามีสัตว์ประหลาดอยู่ที่นี่มากแค่ไหน ตอนนี้เดวิดที่กำลังเก็บของก็หยิบดาบออกมา เขาสงสัยในสัญลักษณ์ข้างบน แล้วจู่ๆเลือดจากแผลของเขา
下一秒，他伤口上的血渍开。
ก็ไหลมาโดนดาบเล่มนั้น ดาบที่หักได้รับการฟื้นฟูแล้ว มีควันเกิดขึ้น เด็กชายไม่ละสายตาจากฉากตรงหน้าเลย พอถึงตอนที่ดาบฟื้นฟูสำเร็จ สองแม่ลูกก็เริ่มออกเดินทาง เบลเลอร์ของเผ่าคูทางนี้ เธอหยุดอยู่ที่อุกกาบาตตกลง อยากจะเข้าไปใกล้กว่านี้เพื่อดูให้ละเอียดแต่คิดไม่ถึงว่าจะตกลงไปอยู่ข้างใน แต่อุณหภูมิที่นี่ไม่ได้ร้อน เบลเลอร์แตะไปที่ตัวของชายแก่ที่นอนอยู่ตรงนั้น เพราะถูกปลุกให้ตื่นจึงจับมือของเธอไว้ เธอกรีดร้องขึ้นเสียงดัง หินที่อยู่รอบๆก็ลอยขึ้นอย่างน่าประหลาด แต่ไม่นานแสงไฟก็ดับลง เพราะความสามารถมีขีดจำกัดชายแก่จึงล้มลงไป ตอนนี้แสงจากไฟที่พื้นก็เริ่มปรากฏ ไฟที่อยู่บนพื้นไม่ร้อนเลย แต่ตอนที่ชายแก่ล้มลงมันจึงปรากฏ เรื่องนี้เหมือนว่าชายแก่ต้องการให้คนมาเจอเขา จากนั้นเบลและเพื่อนก็ไปหารถเข็น พาชายแก่ไปที่ที่ปลอดภัยกว่านี้ พวกเขาพาเขาไปที่ต้นไม้ที่มีอายุหลายพันปี วันต่อมาคนปริศนาทิ้งร่องรอยประหลาดไว้บนดิน เมื่อเห็นเบลเอาอาหารมา เขาก็เริ่มกรีดร้อง เพราะเสียงของเขาทำให้ต้นไม้แถวนั้นเคลื่อนตัว เบลพยายามบอกว่าเป็นคนที่ช่วยเขาไว้ เขาจึงหยุดร้อง เมื่อได้รับอาหารจากเธอเขาก็เริ่มกิน ตกดึก ชายปริศนามองดูดวงดาวแล้วพูดอะไรบางอย่าง เบลและเอริกส่องไฟไปทางนั้น ชายปริศนาหันกลับมามองดูพวกเขา แล้วโคมไฟในมือเอริกก็สั่นสะเทือน โคมไฟตกลงพื้นแล้วกลายเป็นหิ่งห้อยนับพันตัว ชายปริศนาพูดบางอย่างกับพวกมัน แล้วชี้ทางให้พวกมันบินขึ้นไปบนฟ้า หญิงสาวที่ชื่อแอลิสของเผ่ากูกำลังว่ายน้ำทะเล เธอรู้สึกว่ามีอะไรอยู่ข้างหลัง จึงหยิบมีดมาไว้ป้องกันตัว เธอเห็นว่ามีหมอกขนาดใหญ่อยู่ข้างหน้า มีคนใจดีช่วยเธอขึ้นมา คนเหล่านี้ล่องลอยอยู่ทะเลตั้งนานแล้ว พวกเขามองเห็นเรือขนาดใหญ่อยู่ที่ไกลๆ รีบส่งสัญญาณให้อีกฝ่าย แต่แอลิสไม่ตื่นเต้นอะไรเลย สัมผัสที่6บอกเธอว่านั่นไม่ใช่เรือ ปล่อยให้สัตว์ประหลาดมาถึงคงไม่ทัน สัตว์ประหลาดโจมตีใส่เรือพวกเขา พวกเขาคิดว่าเธอนำทางสัตว์ประหลาดมา จึงผลักเธอลงทะเลทำให้เธอสามารถมองเห็นรูปร่างของสัตว์ประหลาด เธอมองเห็นสัตว์ประหลาดตัวใหญ่นี้ พวกมันพุ่งเป้าไปที่พวกเขา โชคดีที่อลิสถูกผลักลงน้ำ จึงไม่ตกเป็นอาหารของพวกมัน ในตอนที่สัตว์ประหลาดกำลังกัดกินคนอื่น เธอจึงรีบว่ายน้ำหนี หลังจากกินเสร็จมันก็ว่ายออกไป ตอนที่เธอหันกลับมาจึงไม่เห็นพวกมันแล้ว จากนั้นเธอก็เห็นแพอยู่กลางน้ำ ความจริงแล้วในตอนที่สัตว์ประหลาดกำลังจู่โจม ชายหนุ่มได้หนีออกจากเรือลำนั้นแล้วขึ้นแพใหม่ โชคดีที่ไปไหนยังไม่ไกลก็เจอ แอลิสทั้งสองพูดคุยกันอยู่บนแพ เขาชื่อว่าอลิส บนพื้นดินมีสัตว์ประหลาดบุกโจมตีจึงหนีออกมา อลิสยังคงมองหาร่องรอยของสัตว์ประหลาด เรื่องนี้ทำให้เธอรู้สึกสนใจ ชายหนุ่มบอกว่าทางใต้มีร่องรอยของสัตว์ประหลาด แต่พูดยังไม่จบก็เกิดมีพายุ พวกเขารู้สึกได้ว่ากำลังจะเผชิญกับพายุขนาดใหญ่ คลื่นลูกยักษ์ย้ายกำลังเคลื่อนตัว โชคดีที่พวกเขาจับแพไว้แน่น เริ่มเจอกับพายุ จนถึงเช้าวันต่อมา ทั้งสองเหนื่อยล้านอนอยู่บนแพ ตอนนี้มีคนมาอยู่ข้างๆอลิส เธอค่อยๆตื่นขึ้นแล้วเห็นว่า นี่คือเรือลำใหญ่ที่มาช่วยพวกเขาไว้